3 2ไปค่ะ
โอเคนะคะไปค่ะ
โอเคครับ อ่ะมิวกลัฟครับกับงานพรีเซนเตอร์ Gojek ครับเป็นไงครับงานนี้
โหก็เรียกว่ายังไงดีเป็นแอปพลิเคชันที่พัฒนามาจาก Get ครับผม
ใช่ครับผม
ก็เขาเรียกว่า rebranding ใหม่เป็น Gojek ครับ ก็ คุยกับทางลูกค้าเขาบอกมาว่าที่เขาเรียกว่า หลักๆเลยเน้นเรื่องการขนส่งไวแน่นอนครับผม
ถูกต้องครับ
แล้วก็จะมีทั้ง เขาเรียกว่า GoSend
ใช่
GoSend ก็คือเป็นการขนส่งพัสดุ มี GoRide ก็คือเป็นใช่เป็น
เหมือนกับ เอาไว้ส่งของ
GoRide นะเป็นยังไงนะ GoRide
คนไลฟ์เหมือนกับเป็นคอยรับส่งคน
เนี่ยเราลองไปใส่ชุดมาแล้วใช่ไหม
อะไรอย่างนี้ใช่ใช่ผมลองมาแล้ว
แล้วก็มี
โกฟู้ด
GoFood ก็ส่งอาหารครับผมแล้วสุดท้ายคือ
ใช่ครับ โกเพ
GoPay ครับผมก็คือสามารถเป็นแอปพลิเคชันออนไลน์ในการจ่ายตังค์ได้ด้วยครับ
ใช่ครับ
แอปพลิเคชันนี้มันสะดวกสบายยังไงฮะในการใช้งาน
อืม
ว้ายว้ายว้าย ความ
ก็เหมือนกับเป็นแอปพลิเคชันที่ช่วยอำนวยความสะดวกอันนี้ได้ยินไหมครับเป็นแอปพลิเคชันที่ช่วยอำนวยความสะดวกในการใช้ชีวิตของเราด้วยเพราะว่าในแต่ละอันที่พูดมาเมื่อกี้เนี่ยก็คือสามารถแบบใช้ได้ในหลายๆเรื่องทำให้ชีวิตสะดวกสบายยิ่งขึ้นด้วย
ได้มีโอกาสทดลองใช้แอปพลิเคชันนี้หรือยังฮะ
โหลองเมื่อเช้าเลยครับผมเพราะว่าคือเมื่อเช้านี้เราสองคนไปถ่ายโปสเตอร์ซีรีส์มา
<laughs>
แล้วมันเช้ามากนะครับ
ครับ
แล้วผมก็ลืมเอาชุดนี้มา ผมลืมเอาชุดมาครับทุกคนก็เลยสั่งให้เขาส่งมาให้ครับผมจากที่บ้านให้ไปรับที่บ้านมาแล้วก็ส่งชุดมาให้ผม
โกเซน
อย่างกับนี่แบบชอบกินนี่ตรงกับไลฟ์สไตล์เลยไหมคะแบบสั่งได้เลย
ก็เวลาช่วงก่อนหน้านี้ผมจะใช้บริการแต่ก่อนที่เขาจะ rebrand มาเป็น Gojek ครับจะเป็นของ Get ครับผมเราก็จะแบบสั่งพวกอาหารพวกอะไรมาอย่างนี้เพราะว่าช่วงก่อนหน้านี้ก็จะมีไวรัสโควิดระบาดด้วยแล้วก็อยู่แต่ห้องนะ
ถ้าเกิดจะต้องสั่งเมนูอาหารให้กันอยากจะสั่งอะไรให้กันฮะ
สั่งให้กัน
รู้แล้วนี่รู้เลย
ถ้าเอาอาหารที่ชอบ
นี่รู้เลย
<laughs> รู้เลยใช่ไหมว่าจะสั่งอะไรให้
ก็ต้องอาหารญี่ปุ่นแล้วของพี่มิว
อาหารญี่ปุ่นนะครับผม แต่ของกัฟก็กะเพราหมูกรอบ
ไม่คิดจะแบบเป็นคะน้าอะไรอย่างนั้นเหรอคะน้าหมูกรอบ
อยากกินคะน้าปะล่ะคะน้าหมูกรอบส้มตำไหมส้มตำ
ส้มตำก็ได้
มีหมดเลยครับผมมีหมดครับผม
ได้
อ่ะให้ฝากงานหน่อยชวนแฟนคลับดาวน์โหลดแอปพลิเคชันนี้หน่อยครับ
อ๋อก็ แบรนด์ Gojek เนี่ยนะครับผมสามารถดาวน์โหลดแอปพลิเคชันได้ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปเลยครับก็เข้าไปโหลดกันได้เลยนะครับทุกคนบอกเลยว่าดีแน่นอนครับผม
ใช่ครับแล้วก็ขอฝาก Gojek ไว้ด้วยครับผมเป็นแอปพลิเคชันที่สามารถทำให้ชีวิตของทุกคนสะดวกสบายมากยิ่งขึ้นด้วยครับฝากไว้ด้วยครับผม
อ่ะวันนี้ทั้งคู่ได้มาออกงานอีเวนต์ค่ะให้แฟนๆหวานใจได้เจออีกครั้งหนึ่งเป็นยังไงบ้างคะทั้งคู่
ครับผม ก็ดีใจเพราะว่าแฟนๆมาเต็มเลยในรอบๆเต็มไปหมดเลย
ใช่ครับ
ห่างหายไปสักพักเนาะกับการออกงานคู่แล้วได้เจอแแฟนอะไรแบบ
ใช่ใช่ครับผม
ก็ประมาณเกือบเดือนไหมถึงไหม
เดี๋ยว week ประมาณ week 2 week ที่แล้วครับผม
ใช่
จริงๆอย่างมาตรการเองการดูแลต่างๆเองเราต้องดูแลตัวเองไงบ้างคะออกมาเจอผู้คน
โหแน่นอนว่าต้องใส่แมสครับเวลาไปข้างนอกต้องใส่แมสอย่างตอนนี้ก็ใส่ face shield กันทั้งสองคนเลยแล้วก็มีอะไรนะพกเจลล้างมือครับผมก็ช่วงนี้เหมือนยิ่งต้อง
Face shield เจลล้างมือ
strict มากขึ้นเพราะว่าค่อนข้างจะต้อง
ถูกต้องครับ
concern เริ่มมีการแพร่ระบาดเข้ามาอีกแล้วครับผมทุกคนระวังนะครับผม
อย่างเราทั้งคู่กังวล
บอกตัวเองนะครับ
เราทั้งคู่กังวลไหมเพราะว่าแฟนคลับเราก็ค่อนข้างเยอะหนาแน่นมีการแบบเตือนแฟนคลับอะไรอย่างนี้ไม่รู้การเว้นระยะต่าง
โหอันนี้ต้องเรียกว่าแฟนๆทุกคนเขาเรียกว่าดูแลตัวเองอย่างดีอยู่แล้วนี่จะเห็นว่าทุกคนเนี่ยใส่แมสมาหมดเลยครับผม
เพราะ อ่า ใช่
นี่ใส่แมสมาเต็มไปหมดเลยก็แฟนๆน่ารักมากจริงๆครับ
อย่างตอนนี้ตัวคู่เราเองเริ่มชินกับการแบบออกจากบ้านโดยต้องพกแมสตลอดใส่ face shield ตลอดอะไรอย่างเงี้ยเริ่มชินยัง
ก็ชินนะเพราะว่าเราก็ใส่แมสมาตั้งแต่ช่วงโควิดระบาดแรกๆแล้วจนมาตอนนี้ก็เหมือนกับเป็นสิ่งที่ขาดไม่ได้แล้วเวลาออกไปไหน
โชคดีประเทศไทยมีเรื่องฝุ่นมาก่อน
ใช่ใช่
<laughs> ใส่มานานมากแล้ว
งานคู่ตอนนี้มันแบบเริ่มกลับมาแบบเยอะขึ้นอะไรยังไงไหมมิวครับ
โหแต่เรื่องงานคู่ผมรู้สึกว่าเรามีมาตั้งแต่ช่วงนู้นแล้ว
ใช่ครับช่วงโควิด
ตอนโควิดแล้วก็มีเรื่อยๆอยู่แล้วครับผม แต่ว่าก็ถ้าเป็นไปได้ก็อยากจะมาเจอแฟนๆมากขึ้นครับผมในเขาเรียกว่าอะไรนะเป็นแบบ physical อ่ะ
อืม
ให้เขาได้เจอกัน
ใช่ครับ
กับกระแสข่าวก่อนนั้นมันทำให้แบบมีปัญหาเกี่ยวกับการรับงานคู่อะไรอย่างนี้ไหมครับ
อะไรนะนะครับ
กระแสข่าวก่อนหน้านี้มันมีปัญหาเกี่ยวกับการรับงานคู่ของเราไหมเอ่ย
กระแสข่าวไม่เห็นมีอะไร
ก็ไม่นะครับเพราะว่างานคู่ส่วนใหญ่เราก็ปกติอยู่แล้ว
ไม่มีอะไร ใช่ก็รับปกติเลย
ๆตอนนี้มีงานคู่เข้ามาเยอะหรือยังคะหลังจากที่ไปกี่ประมาณกี่งานนะคะลูก
โอ้ย <laughs> ก็น่าจะเจอกันเกือบทุกวันในช่วงนี้
ก็เยอะนะครับ ใช่ครับ น่าจะยาวๆก่อนถึงซีซั่น2เลยมั้ง
ใช่เดี๋ยวซีรีส์ on ก็นั่นแหละอยู่ด้วยกันไปเรื่อยๆครับผม
ครับ
แต่หลายคนก็มองว่าหลายคน คู่เราต้องกลับมาเพราะแบบต้องรับงานด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยครับมันเหมือนมันแบบมีแบบผลประโยชน์กันอยู่อะไรก็
อ๋อ
อ๋อเอาจริงๆเราก็รับงานคู่กันปกติอยู่แล้วใช่
มาตั้งนานแล้วใช่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่า
<laughs>
เกี่ยวหรือเปล่านะอืม
ครับ
เรียกว่าสยบข่าวดราม่าทั้งหมดก่อนหน้านี้หมดเลยเนาะ
<laughs> มันมีดราม่าอะไรบ้างจำไม่ได้แล้ว
ผมก็ไม่รู้เหมือนกันครับ
จำไม่ได้แล้วเนี่ย
ดราม่าว่าเราสองคน
ดราม่า
มีหลาย
การงาน
มีหลายเรื่อง
อ๋อไม่ครับไม่ครับรักกันดีครับผม
อ๋อ ครับผม
จริงๆอย่างตอนรับงานเองกับตอนรับงานเดี่ยวกับตอนรับงานคู่เนี่ยมันต่างกันไหมเรื่องแบบกระแสต่างๆหรืออะไรแบบนี้
โอ้
อืม เอาจริงๆพวกแบบกระแสอะไรอย่างงี้พวกใน Twitter อะไรอย่างเงี้ยก็จะเป็นแบบพี่ๆหวานใจทั้งแฟนคลับผมก็แฟนคลับพี่มิวอย่างเงี้ยสมมติพี่มิวมีงานเดี่ยวเงี้ยทางแฟนคลับผมก็จะไปช่วยพี่มิวปั่นด้วยสมมุติผมมีงานเดี่ยวแฟนคลับพี่มิวก็จะมาช่วยผมปั่นด้วยก็เหมือนกับ
ใช่ ใช่เหมือนกัน เหมือนแฟนคลับเราแบบ
ช่วยๆกัน
support ทั้งสองคนอยู่แล้ว
ใช่
แฟนคลับก็คือบ้านคู่ของเราก็ยังเหนียวแน่นอยู่ใช่ไหมคะ
ใช่
ครับผม
โอเค
อ่ะโอเค
แฟนคลับแบบช่วยปั่นเทรนด์ตัวเองทำให้แบบติดเทรนด์ทุกวันเลยมิวกราฟช่วงนี้ รู้สึกไงบ้างเลยครับ
ชื่อตัวเองขึ้นเทรนด์ทุกวันเลย
เออ
อ๋อ
เป็นไงบ้างคะ
ทุกวันเลย
ดีใจครับ
เออต้องดีใจอยู่แล้วเพราะว่า
แฟนคลับน่ารัก
เหมือนทุกคนเต็มที่มากๆครับผมทุกคนคือพร้อมจะสนับสนุนเราสองคนแล้วก็ไม่ว่าจะมีงานอะไรครับผมน่ารักมากจริงๆ
ครับ
หรือว่าพวกเขาก็มีส่วนอะไรอย่างนี้เนาะที่ทำให้แบบเราได้แบบ
อะไรนะครับ
พวกเขาก็ยังมีส่วนแฟนคลับอะไรอย่างนี้ที่ support เรา
ใช่ครับเขาก็ support เราตลอดครับ
อ๋อใช่
กับทางถ่ายซีรีส์2ที่ถ่ายทำจบหรือยังฮะ
โอ้ถ่ายเสร็จเรียบร้อยแล้วครับผมก็เมื่อเช้าเพิ่งไปถ่ายโปสเตอร์กันมา
ครับ
ก็เดี๋ยวเร็วๆนี้คงจะได้ปล่อยโปสเตอร์แล้วแต่ทีมงาน
เป็นยังไงบ้างคะ
เขาไม่ยอมบอกเราเพราะกลัวเราชอบหลุด spoil
<laughs>
เป็นยังไงบ้างคะบรรยากาศการถ่ายโปสเตอร์เมื่อเช้า
โอ้เมื่อเช้ามีหลายเซตเลยนะเมื่อเช้า
ใช่เมื่อเช้าสนุกแต่ว่าเสียดายเราอาจจะต้องรีบหน่อยเพราะว่าเราจะต้องมางานทีต่อครับ
ใช่เพราะเรา เลยได้แค่ครึ่งวันครับผมไปตั้งแต่7
ใช่
โมงเช้าเลยอะถ่าย4-5เซตได้ครับ
ใช่
ก็น่าจะมีหลายๆโปสเตอร์ให้ทุกคนได้ติดตามกันก่อนที่ซีรีส์จะ on ครับ
จริงๆก็อยู่ด้วยกันทุกวันใช่ไหมคะ
เกือบทุกวันเลย
เกือบ
แต่เมื่อเช้ากลัฟลง story IG บอกว่าเหงาอันนี้ยังไงเอ่ย
อ๋อ
เออเหงาอะไรยังไม่รู้เลย
คิดถึงพี่แฟนคลับเฉยๆของขาวของขาว
ดูไม่ขำนะคะ เพราะว่าติดเทรนด์เลยนะคะเมื่อเช้า
เออเมื่อเช้าติดเทรนด์เลยอะครับ
แค่เหงา
ก็พี่แฟนคลับเขาก็เป็นห่วงแต่จริงๆเราก็แค่คิดถึงพี่แฟนคลับเฉยๆแค่นั้น
ปฏิเสธกินข้าวคนเดียวก็ไม่อร่อยอีก ยังไงคะคุณมิว
<laughs>
พี่มิวต้องไปกินข้าวด้วยแล้วป่ะคะจะได้
คืออะไรครับผม
ไม่มีอะไรครับก็แค่คิดถึงพี่แฟนคลับแค่นั้น
อ๋อคือแบบปั่นปั่นแฟนๆนี่เหรอ
ปั่นแฟนๆ
อ๋อ
ครับเราบ่นบอกใครอะคะลูกเราต้องการระบายบอก
อะไรนะครับ
พูดลอย
ใคร
พูดลอยๆเหรอ
พูดลอยๆหรือว่าต้องการบอกใคร
อยากระบายพี่แฟนคลับเห็นเฉยๆแค่นั้น
เหงาอะไรเห็น
ไม่ต้องการให้คนข้างๆเห็น
เฮฮาทั้งเช้าเลยเหงาตรงไหนฮะ
<laughs> พี่ไม่รู้หรอกพี่ไม่รู้หรอกว่าจริงๆผมเหงานะผมเป็นคนขี้เหงา
อ๋อเอาทีหลังก็บอกสิครับ
<laughs>
อยากถ่ายข้างหลัง
พี่มิวเห็นแล้วรู้สึกไงบ้างคะเขาบอกเหงาเขาบอกกินข้าวคนเดียวไม่อร่อย
ก็ไม่รู้เหมือนกัน
อ้าว
<laughs> ไม่เรารู้อยู่แล้วไงว่าเขาตั้งใจลงสักอย่างหนึ่งไงแต่ว่าเขาไม่ได้เหงาจริงหรอก
พี่รู้ได้ไงผมอาจจะเหงาจริงก็ได้
ทีหลังก็บอกสิครับ
อย่างนี้เรียกอ้อนนะพี่กราฟอย่างนี้เรียกว่าอ้อนพี่ไหมคะ
อะไรนะครับ
<laughs>
อ้อนไหมเป็นการลงอ้อนหรือว่ายังไง
ก็แล้วแต่คนจะมองแล้วกัน
อ่า
<laughs>
แล้วจริงๆลงอ้อนไม่อ้อน
เหงาเหงาเฉยๆเหงาแล้วกัน
ถามว่าอ้อนไม่อ้อนไม่ได้เหงาไม่เหงา
ก็เนี่ยก็ไม่ได้อะไม่ได้อ้อนไงเหงา
<laughs> อ๋อเหงาไม่ได้อ้อนไม่ได้อ้อนเขาไม่ได้อ้อนนะครับทุกคนฟังไว้นะครับ
คิดถึงพี่แฟนคลับ
ค่ะ
ครับ
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับผม
ครับครับ
เดี๋ยวนะไปนะขอถ่ายรูปก่อน
ถ่ายรูปก่อนนะ
เอานี้ก่อนนะเอาเมลกราฟพี่ขอก่อนลูก
อ่ะอินเสิร์ตแล้วค่ะน้องเดินไปได้เลยนะคะ
เดี๋ยวนะขออีกรูปหนึ่งหนึ่งสองสาม
ท่าเดียวกันนะท่าเดียวกันนะ
โอเค
มิวกราฟเข้าที่ก่อนด้วยนะอุ้ยมัน reflect มากเลยอ่ะลูก
พี่ไม่อยากได้ท่า
วันนี้ด้วยนะคะ
reflect สุดๆเอาอีกทีนะ
กราฟพี่ไม่อยากได้
กราฟกราฟ
พี่ไม่อยากได้ท่าซ้ำคนอื่นนะกราฟ
อะไรครับ เอาท่าไหนครับไม่ซ้ำ
ยาก
เอาท่าแรงๆอ่ะ เอ้ย
ไม่ซ้ำ
จะเห็นหน้าไหมอะ
กราฟมิวกราฟกล้องนี้อีกทีนะ
พี่มิวพี่มิวพี่มิว
เมลเมลเมล
พี่มิวหันขวาพี่มิว
เมลเมลเมล เมลขอด้านนี้